ขานี่มันเริ่มอืดเน่าอะครับ จากท้องน่องจากขาเรียวๆสวยๆถูกน่องจนมันอืด เน่า เอ่อผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็เลยบอกว่า เอางี้ได้ไหม
ก็ตอนนี้นะครับ เครื่องจักรก็ทำงานนะครับ อย่างเต็มที่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ครบนะครับ เคสนะครับสองเคสนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้อยากเห็น เอส เค พัน นะครับบรรยากาศของวันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ ก็ ทำงานอย่างเต็มที่นะ
ในส่วนระบบการจัดการนะครับยอดผบเหตุการณ์หรือว่าแนวทางในการจัดการต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าเทียบกับ
ครับ ถ้าเทียบกันสมัยก่อนมันไม่มีระบบบัญชาการเหตุการณ์แบบนี้คือก็เป็นคำสั่งของผู้ว่าแหละผู้ว่าก็มาเหมือนมาเป็นคนนั่นแต่คนเป็นหัวเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรนะเพราะว่าพวกเราก็
ในเหตุการณ์นี้
คือ ใครมาคำสั่งแล้วก็สั่งแต่ว่าสั่งก็สั่งได้ไม่หมดเพราะว่า คนนู้นก็ทำคนนี้ก็ทำอะไรคือร่วมใจกันกลายเป็นสมัยก่อนเป็นหน่วยงานสารพัดหน่วยงานร่วมใจกันทำคือ ใครทำอยู่ก็ทำเอื้อกันร่วมกันทำอยู่ ร่วมกันทำอยู่ก็จริงนะแต่คนนู้นทำตรงนี้คนนี้ทำตรงนี้อะไรแต่ก็ระมัดระวังกันแล้วก็ตะโกนบอกกันหรืออะไรกัน โดยมีทั้งหน่วยงานภาครัฐหน่วยงาน เอ่อสารพัดหน่วยมาช่วยกันนะครับคือระบบบัญชาการเหตุการณ์สมัยก่อนมันยังไม่มี แต่ก็มีอัตโนมัติแบบคือ ผู้ใหญ่สุดเป็นคนมามาอยู่ที่หน้างานแต่ตอนนั้นเรายังคงไม่ได้ใช้ เราใช้คำพูดเรียกว่าเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์แต่ว่า แต่ว่าคือตอนนั้นนะระบบบัญชาการเหตุการณ์หรือ ไอ ซี เอส แบบทุกวันนี้มันยังไม่มี นะมันยังไม่มีในอดีตสมัยก่อนแต่ก็เป็นการ เหมือนเป็น ใครก็ตามคือเป็นผู้ใหญ่สุดตอนนั้นก็เป็นเหมือนผู้ว่านะผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็คือทำไปวางแผนไป
ใช่ทำแผนไปวางแผนไปเวลาผู้ใหญ่ใครใหญ่กว่ามาก็คนนั้นก็เป็นเหมือนเป็นคนให้คำคำสั่ง ท่าน วันนั้นตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นนายกใครนายกชวนนะ นายกชวนนะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะนายกชวนไป
ยอดวสอง
นายกชวน สวัสดี
ดีครับพี่ สวัสดีครับ
และด้วยลักษณะการถล่มของอาคารนะครับ
มีคนถามหาอยู่
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับตรงเนี้ย
ใช่ครับ
มัน
แอดมินฟองเบียร์
มันแตกต่างกันยังไงสำหรับเคสที่เราพบ
โอ้อันนี้ เวลาเรามาเห็นเรารู้เลยว่าอันนี้โอกาสคนรอดน้อยมากเพราะว่า เอ่อมันถล่มแบบที่นักกู้ภัยกลัวที่สุดก็คือเป็นการถล่มแบบวิบัติโครงสร้างอาคารถล่มแบบวิบัติก็คือ ลงมาแบบ เป็นขนมภาษาไทยเราใช้คือว่าเหมือนขนมชั้นนะครับ ลงมาเป็น พังอัดอัดราบเลยคือเป็นแบบแพนเค้ก ไม่ใช่ไม่ได้ V shape ที่ผมบอกไม่ได้มีค้ำยันให้เห็น มองไปเนี่ยไม่มีค้ำยันให้เห็นเลย ไม่มีค้ำยันให้เห็นไม่มีลาดเอียงให้เห็นคือมันลงมาแบบลงมาอัดถล่มแบบอัดตรงๆเลยนะครับ
คือแทบไม่เหลือโพรงไม่เหลือช่องว่าง
แทบไม่เหลือช่องว่างครับเพราะว่าจริงๆการอาคารถล่มตึกถล่มเนี่ยสิ่งที่พวกนักกู้ภัยอยากเห็นอยากได้อยากเห็นที่สุดก็คือ ช่องว่างหรือไอ้สามเหลี่ยมแห่งชีวิตเนี่ยนะสามเหลี่ยมแห่งชีวิตเนี่ยมันจะมีคือเรียกว่า เอ่อมันจะเกิดขึ้นกับอาคารที่มีเสาใหญ่ๆ มีคานใหญ่ๆนะมีสิ่งของที่แบบเหมือนคอยค้ำยันนะการถล่มลาดเอียงเนี่ยมันจะมีถ้าถล่มแบบลาดเอียงถ้าตึกเนี้ยถ้ามันไม่ถล่มแบบทรุดลงมาตรงๆพังลงมาแบบนี้นะมันล้มแบบล้มพิงไปอะไรเงี้ยโอกาสรอดของคนจะมีเยอะ
เอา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 
โอกาสรอดของคนจะมีเยอะมาก ไอ้โตทำอะไรโต
ก็คือเหมือนหลักเป็น
ไม่ผมลืมอ่ะ
เหมือนการเสียสมดุลใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้มัน
แต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการทรุดลงมาตรงๆ
อันนี้เหมือนเหมือน ถ้าถามว่าถ้าภาพตึกอย่างเงี้ย เราจะเห็นจาก การทำลายตึก การ การกดระเบิดทำลายตึกอ่ะใช่ไหมครับการการการพังแบบเนี้ยเราภาพที่เราเห็นก็คือคุ้นตาเลยก็คือเป็นการเหมือนทำลายตึกนั้นน่ะ คือระเบิดเสา ระเบิดเสา สักสี่ห้าจุดแล้วกดระเบิดบึ้มมันก็พอเสามันหักปั๊บไออาคารอย่างเงี้ยมันก็จะลงมา ซึ่ง มันมันจะ ไม่พังลาดเอียงเพราะการหรือ การรื้อการอะไรมันจะอยู่ในในวงแคบๆนะ แต่ว่า อีกอันหนึ่งที่เห็นในภาพก็คือ ที่ถล่มแบบนี้ก็คือตึกอาคารเวอร์เทรดที่ตอน นายวันวันใช่ไหมก็พังแบบนี้เลยคือการถล่มก็คือลักษณะเดียวกันเลย
ครับ
นะครับ
แต่เห็นว่าที่ โรงแรม Royal Plaza เนี่ย ปล่องลิฟต์นี่ยังยืน
ใช่ครับปล่องลิฟต์ยังคาตั้งงานอยู่เลยปล่องลิฟต์นะปล่องลิฟต์ยังตั้งอยู่ซึ่ง
ไม่เป็นอันตราย
วันวันหลังๆ วันที่แปดที่เก้าที่หลังจากรื้อโครงสร้างไปได้เยอะแล้วแล้วจะล้มปล่องลิฟต์เนี่ย ต้องใช้ตัวเจาะตัวดันแบบใช้เวลานานกว่าครึ่งวันถึงจะเอาปล่องลิฟต์นั้นลงนะ โอ้โหปล่องลิฟต์นั้นแข็งแรงมาก แต่อาคารที่พังถล่มนี่คือส่วนที่ ไปต่อเติมนะก็คือมารู้ทีหลังนะจาก ผู้สื่อข่าวก็คือว่ามันมีการต่อเติมนะครับ
เห็นมีการเผยมาว่าใน ในสาเหตุ คาดการณ์ว่าไอ้โรงแรม Royal Plaza ที่ถล่มเนี่ย เหมือนมีห้องอาหาร ใช่ไหมครับ แล้วมีเสาเสาหนึ่งหน้าเวที แล้วมีการรื้อเสานั้นออก
ครับ ใช่ครับมีการตัดเสาออก
ครับ
มีการตัดเสา หลักออก แล้วก็ไปต่อเติมชั้นบนเพิ่มขึ้นนั่นนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการต่อเติม เอ่อต่อเติมแล้วก็ตัดตัดโครงสร้างหลักออกแล้วแล้วก็ต่อเติม ความสูงขึ้นไปนะครับ หาคนสูญหายหมดรถแมคโคร กับรถทหารอยู่ ต่อหรือถอน ให้ หมอที่จินทำไว้ ไม่หรอกครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วคือตอนนี้ผมฟังวิทยุอยู่ผมเพิ่งผมออกมาตั้งแต่ตอน ตอนประมาณแล้วผมออกมาตอนสี่ทุ่มเลยไหมนะ ผมออกมาสามทุ่มห้าสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มแล้วเนาะ
ครับ
อืมสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มแล้ว น้องขับแมคโครไลฟ์อยู่แก้ง่วง <laughs> น้องคนที่ขับแมคโครใช่ไหมเขาก็ไลฟ์หน้าของเขาอะนะเขาก็ไลฟ์ตักของเขาพูดคุยกันก็คือ ไม่งั้นเขาก็ง่วงนะ
อืม ครับ
เขาก็ไลฟ์ไปแล้วมีเหมือนมีเพื่อนคุยอยู่ด้วยในรถอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนเนี้ยที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าตรงโซน ซี นะครับนะ มี มียักษ์เขียวเบอร์สี่นะครับกำลังตัก ตักตัก ปูนนะตักปูนส่งไปให้ยักษ์เหลืองเบอร์สิบหกที่อยู่ข้างล่าง ยักษ์เหลืองเบอร์สิบหกข้างล่างเนี่ยก็ตักใส่รถบรรทุกแล้วก็ออกไปที่ประตูหลังตรงนั้นมีประตูอีกทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ ตรงนั้นเป็นทางเข้าฝั่งทิศตะวันตะวันตกเฉียงเหนือ ตรงโซนซีเนี่ยคือตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ เหลืออีกสูงไหมโครงสร้างที่เห็นอยู่ตอนนี้ ถ้ามองนะครับไม่ถึงสิบเมตรแล้วนะ อ่าจากจาก จากสายตาของหน้างานเนี่ยว่าไม่ถึงสิบเมตรแต่ระดับที่เป๊ะๆอย่างเป็นทางการเนี่ยมันมี เอ่อเขาสแกนได้จากเอ่อเครื่องมือ นะครับสแกนได้จากเครื่องมือ การวัดระดับ ที่เป็นทางการของ ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาวัดได้อยู่ เมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้เขาวัดอยู่ที่โซน C เนี่ยประมาณ แปด เก้า เมตร นะโซน โซน A ข้างหน้าที่เห็นอยู่โซน A ด้านหน้าที่เห็นอยู่เขาบอกว่าประมาณ สิบเอ็ด เมตรแต่ผมดูแล้วไม่น่าจะถึงแล้วนะเพราะวันนี้ทั้งวันเราก็โซน A เนี่ยอาจจะยังไม่ได้รื้อความสูงเท่าไหร่ แต่รื้อ ขุดเข้าไปเรื่อยๆนะคือคือตัก ค่อยๆตักเข้าไปเรื่อยๆทางกรุงเทพมหานครถึงจะอัปเดตอัปเดตให้เป็นทางการนะครับ ตัวเลขทุกคนที่ชมสดอยู่ขนาดนี้จะได้รู้ก่อนเพื่อนก็คือ อ่าตอนนี้เท่ากับว่ายอดของผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากเหตุการณ์นะครับก็คือเป็นห้าสิบสามรายแล้วนะครับ อ่าสีดำคือห้าสิบสามแล้วก็ยังมีผู้สูญหาย ก็ลดเหลือเป็นสี่จากสี่สิบเอ็ดนะจากสี่สิบสามลบอีกสองก็เหลือสี่สิบเอ็ด เท่ากับตอนนี้ยังมีผู้ที่สูญหาย ยังคงเหลืออยู่อีกสี่สิบเอ็ดรายนะครับ
เปปทีนสนับสนุน
นี่เป็นสี่นะครับ
นี่ นอนดึกนะครับ นอนดึกนะครับ ต้องอะไรนะครับ นอนดึกต้อง
สี่นะครับ
เปปทีน นี่
นอนน้อยอย่านอนนะ
<laughs> นอนน้อย แล้วก็อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้
วิตามินบีครับ
วิสอเดนะครับ นี่พี่ยอด พี่ยอดทานแล้วเป็นยังไงครับ
วิตาเดดี
ง่วง
รู้สึกว่า
กินเถอะ นอนนอนน้อยอย่านอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะนี่
นี่เมื่อกี้นี่จาวน้ำมาให้ผมกินไป
ชอบครับ
หนึ่งขวดเพิ่งหมดเมื่อกี้นี้ที่นี่
วิตอเดนะครับ วิตอเดนะครับ จากนายยอดนะครับ
พวกเรานอนน้อย
ทานแล้ว สดชื่นนะครับ
มีคนบอกว่าให้กินน้ำให้ได้สองลิตร
สองลิตรเลยนะครับ
ได้ นอนนอนน้อยอย่างนี้นะให้กินน้ำให้ได้สอง
ต้องกินน้ำเยอะพี่ ถูกต้องกินให้กินน้ำให้เยอะ
อืม
เอ่อเดี๋ยวผมขึ้นบ้างเดี๋ยวผมขึ้นบ้างมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ครับ ไฮนะครับ วิตามินซี ดี เอช ซี นะครับ แล้วก็มีอะไรนะ เปปทีนนะครับ
ขออนุญาต
เปปทีนก็มา
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็นั่งเล่นเอ่อฟังพี่ยอดนี่แหละ
นี่ครับ ทีมงานนอนน้อยนะครับ ของพี่ยอดนะครับ พี่ยอดทีมงานนอนน้อยนะครับ
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยแต่ก็นอนนะ อ่า
อย่าเลย
ก็ติดตามสถานการณ์ตลอดนะครับ อัปเดตให้ท่านผู้ชมรับฟังนะครับ อ่า พี่ยอดนะครับ อืม ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สับตะไคร้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นายยอดก็อยู่นี่ตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ ก่อนอ่าปิดคลิปพอดีนะครับ ก็จะ เดินกลับนะครับ ก็มาพบกับน้องเคจอนนะครับ เคจอนตอนนี้ก็ นอนนะครับ พักผ่อนนะครับ พักผ่อนนะครับ อยู่ข้างเต็นท์นะครับ ข้างเต็นท์เจ้าหน้าที่นะครับ ข้างเต็นท์เจ้าหน้าที่นะครับ น้องเขาก็คงเหนื่อยนะครับนะ เคจอนนะครับ